มือนีได้จากพันน้วมือนี้นะ,นนะยังไม่ได้ใช่เอาใส่ไม่ได้น่ะสบายดีพี่น้องยินดีตอนทับกับซูซองบาลีอีกเซนเกิเซนเคยเนาะกะพอดีว่าเขาเดินทางมาเห็นภารกิจของเขาเนาะกัเลยว่าเมื่อวัยอยู่ตลาดอ่าซนบดนะพี่น้องเนาะก็คือมีเด็กน้อยขายขายน้องไม้เนาะเนะี่ยบางคนกับกำลังไปหามา บางคนก็นั่งคายต่เศร้าเนาะการน,นี้แหละเนาะตามเที่ยวเห็นทางด่านลังเนาะเราจะลองไปเลาะซอบถามมังเนาะพี่น้องเนาะว่ามีผู้ใดที่ว่าใจดีสิรุมน้ำเ้าหรือบอนอะก็อลองไปถามมังเนาะพี่น้องเนาะ่าโนาอ่ายูเคสโซนนบทนี่จะราคาทึกเรือแพงสําใดนะก็โอเคพี่นนอะอืมเนาะอ,อ้าเนาะเจ้าปอกยังไม่แล้วเถอะอายซื่อๆนะ กองเทไรกองหาพันสามนี่น่ะน่ะสามนี่นี่กองหาพันขึ้นน้อยแถวไานน้อยอ่ะไอ้หายสิพันต์ก็ได้อ่ะได้เดี๋ยวจะลองไปซองเนาะเพิ่นไอ้แน้วเนาะเพิ่นอายเหรออ้นี่มีหลายเนาะเออหน่อบงามเนี่ยหน่อมันอย่างไรเนี่ นราบ่งเจ้ามานางนี่ตั้งแต่เตะ้าวคนเดีขายจักพันเราลายลายพันจักพันหลายพันสิบพันแหละโอ้เพิ่นเป๋ถุงเงินแน่ไม่น้งงนองเงินทิ่เต็มอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวขายจักพันมนือนึ่งเดี๋ยวขาห้าสิบห้าสิบโอ้ได้แล้วเนาะนั่นผู้ใดบอกจะมาขายมาขายคนเดียวมาขายคนเดียวอเอาฟังเสียงปลาคือจะอยู่บ้านรูมือเนาะ แม่นะ่ะเออเกง่งเก่งสุยดยอดเพิ่นได้หาสิพันมือน,นี้น่ะก็จะมีสองสี่หกยังหกกล่องเนาะกล่องจากพัน 25, <000. S 1> กล่องห้าพันกล่องหาพันอันห้าสองสี่หกเจ็ดเจ็ดกล่องเนาะเจ็ดกล่องน่สี่สิบพันก็นได้อะ<น> <laughs> ไดนะ้ไหวเพราะว่ามันเกินเด้พี่น้อะมันเกินเราเพิ่นมาได้วันเดียวอันนี้มันกระตาเนาะ <laughs> ใส่มาอันนี้ขายเฮ็ด เออนี่สบายดีหน่อยเจ้าไดขายเจ้าพันแล้ววตรเนี่ยบุไดเจ้าพันเถอะเออจ้ามาขายฮ็ดนี่น่ะเอ้ยหากก็มาที่เออหากรมาสามกองเนาะผู้ใดบอกเจ้ามาขายขายคนเดียวอยากได้เงินเอาเงินไปเห็นยังเอาเงินกะเดียวเงินปิดเราพ่อแม เนี่ยมาพี่เถอเอาไปอย่างเอาเงินไปโรงเรียนน่ะเอาไปซื้ออยังซื้อขนมเออเพิ่นว่าอยากได้เงินไปโรงเรียนไปซื้อขนมเน่อยนองเนาะตามกองกองท่านใดนี่น่ะกองหาพันอันอันนี้มันพักอย่างอันนี้น่ะพักหวานักหวานอันนี้จักพันพันกีบอ่ะไอหายสาวพันได้บอนี่น่ะไว้มันจะเกินเน่อยนึง มันจะเกินเดี๋ยวเดี๋ยวว่าเดี๋ยวไอ้มาช่วยช่วยไอ้ไปซอกไปแต่ละคนก่อนแน่อันนี้หมักนมีเนาะอันนี้กำลังปอกสบายดีนังเจ้าหากะมาหากระดกองเดียวนิดเนาะเยังไม่ได้ขายเถอะขายแล้วขายเฮ็ดดูได้ขายเฮ็ดเนาะเอาไก่ก็มาขายมานั่งเฝ้าดิกหน่อยขายเครื่องเออเมาสักคนแล้ว มองแล้วมองใายเออมาขายปลาขายยังมืดแล้วอ๋ออันนี้กองเท่าไรหน้ากองหาพันเจ้าหาก็ได้กองเดียวนี่กองหาพันเอาหน่องน้องน้อยน้อยอย่างนี้ก่อนนะอะไรอ่ะเจ้าขายน้อยทุกมืออ่ะขายทุกมือเลยเอาเงินไปเ็หไงไปเฮียนหนังสือพ่อเมียบอกมาตี ไม่นะ่ะเมื่อยบอกไปหาเนอะน่ะเมือ <c oughs> ม่อยเผื่อว่าเมือ่อยนึงหาเนอะเมื่อยแน่ทางนี้ก็มีเบักหลายคนนะ่ะเดี๋ยวจะซออไปก่อนเอออันนี้ก็หามาไม่ไม้เอาเนาะผู้ใดไปหาอยู่นี่นเอาผู้นี้ที่จับคองน่ะโอ้จับคองเพื่อนไอายอ้เซมัวกินงั้น ใช่เฮ็ดเป็นกองด้านพี่ใช้ถุงเลยน้องเจ้าได้ขายจักพันแล้วมันนี่นะกองยังไม่ได้เออจัามาเนะาะใช่เจัามาซื้อมืมอดแล้วไปน้องเออยังกองนี่บุ๊ๆๆม,มกอง,องนี้ว่าไม่เจ้าของกองของน้องอ่ะเออมันนี่น้องขายจักพันเนาะยังไม่ได้ขายยังไม่ได้ขายเถอะเออไม่ได้ขายจักพันเถอะ ไปเก็บมึงเก็บมึเศร้าน่ะเอาพ่อแม่บอกมาขายอ่ะมาผู้เดียวพ่อแม่ไปให้เอาพ่อแม่ไปให้เจ้ามาขายเอาเงินเอาเงินไปเหนอ่ยไปซื้อไปซื้อเครืซื้อขนมไปไปอย่างเงี้นเนาะแต่ละมือมาทุกมือบ่ก็มาวันเสาร์วันอาทิตย์อ๋อวันนี้อาจารย์ปรมาเฉพาะที่ว่ามือพวกเขาาเงี้ยเนาะ หาเงินอยู่เขตสนุบทแบบนี้มื้อนึงได้จักพันถ้าว่ามากมาน่ะมื้อนี้ก็สิได้10,000นี่่ก็ได้ซื้อนาโอ้ก็พอได้เงินไปโรงเรียนเนาะ ए อัจฉมีสวปอกเค้ขนมนี่ให้อ้ายได้ทอกเลยทอกเส้นนี้เลยนะ thùng nan đấy che thùng nan đấy thùng thùng gì đấy bóc bóc ờ ừ. à pha phát à đây nó xưa nhỉ sư, phôi. hả Phôi อ้าวคนน้องไปกินเนี่เจ้าเอาวิญญาจะมาซืสีสวยอกไอ้ผู้นี้ตะกี้เด็กขายแล้วเนาะเด็กขายจักพันตะกี้น่ะสิบพันสิบพันสิบพันได้สิบพันก็ได้ลายแล้วมื้อนี้ได้จักพันมื้อนี้น่ะน่ะมื้อมื่อนี้ได้จักพัน 15, เอ้อถึงสิบห้าพันเอาเอา่าเอาหน่อย ขอบใจก่อนอ่าอ้าวคบยุบกนมเฮมัวจะคอ่ะอ้าวนุมนมมัแจกเล็กน้อยกันเนาะยันควบอ้าโอเคอ้าอ่สองสี่หกสองสี่อพีแมนเนาะขาบงพน ปั่นกันกินเนอร์แถวอเนอเอาหนมือนี้จะยังไ่ได้ขายเนาะเอานัเอาเ่เลยาดดินอยเอาก็ได้ครัไหมเป็นเนี่ยขอบใจเลยลาย่ทยปิกอน้ี่ยู้าจ้าจ้าาา้าาอา้อาาย <laughs> พุ่นแถมทุงยางวันนี้เขาจะชื่อน้ตคืนบันนี้นะมะนอตเจ้าอยู่ใส่พก <c oughs> ขายโนอต <c oughs> เมื่อเราเจ้าม่มีเน้อ, <c oughs> อ,อกำลังปอกเงินเจ้านี่ได้ขายลายแล้วเนาะเขาจะช่วยผูกบ่ได้ขายก่อนหนึ่งเจ้าได้หาสิพันแล้วเนาะวันนี้เนาะผู้นี้บ่ได้ขายจักพันเนาะสามกองสาวพันเนาะ à ok <laughs> ờ, quá à xong còn quá lâu nay à chào vừa lại thái cho khăn thì bưng ai bưng ngân gần đây สิพันดมาและเอาสใส่ถุงนี่ฮะดีใจอะเด็ขายเราดีใจเนาะชิแต่มีเงินไปพวนเนกเนี้ยเราเนาะอ่าไม่ต้องอายเนอะวันนี้ไม่ต้องอายเนอทุกเจ้าอายพุดเดี๋ยวอันนี้เจ้าเด้ขายแล้วไม่ได้ขายเถอะวันนี้เจา้าทีขายไม่ไงคอยเขาเอาเหรียญหนอืมเขาแล้ว แสดงมาบุมีแล้วเนาะเนี่ยมาแข่งพรเล็กน้อยเออเนี่ยมาแข่งนี่ผู้ใดของเจ้ามาพี่นั่งจ้าสิขายอะเท่าได้สองพันให้หาพันก็ได้อะได้ไม่ได้ได้เอาเงินไปเนี่ยไปโรงเรียนไปพิมพ์ไปเห็น Sư kia nắng sư nắng Hả? có sư nữa sư nắng Nàng nắng Nàng nắng Nàng nắng Ồ, nàng kia nắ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 ng kia đầy kia nắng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  kia อ๋อถั่พันบ,า,นบางงามพันไ,อไ,อไ,อไหนหายน,<อ>นะพุ่นพี่น้องพุ่นอ๋อสิงหยอดเลยหาพัน 5, นอแจกขายสองพั 5, นนอหายหาพันนะเอาบ่เอาเขอบใจได้ก็ค, <laughs> คือเขาจะซอก 4, สื่อช่วยผู้เทียบวุ <laughs> บ้ได้ขายจาก 1, ักพันเนาะในยุนี่กับผู้ใดกับอันนี้เนาะเออจักว่้ได้ขายจักพันเนาะ Ừm, ao say. chọc khai thôi đây nè. Cô hai là... à, phân, à, hai sáu phân cái à, đây là, <laughs> ah, <đây> là say. Ao <laughs> <Ở, cười> xong con nữa, ai à, bố mi ngân nhồi. à, xoay xong con 2 bố ngân nhồi ngân nhồi mới là mi tê bảy 000 phân bảy điều. À, cái bảy phân kia này ao thèm. ในซีเวียร่าันนองเอาจ้าใส่อาได้สะทูไงนะจับุงมันตึงขึ้นดีใจแล้ววันนี้เด็กชานะดีใจนาะสิไดงเงินไปรเงี้ยน้อไอ้ก้าวกันด้ชเจ้าเจ้าเอโชคดีเขายมันมานขายมันมานึ่งขายไดงเงินลายลเนไปไปเงียน เออ <c oughs> กินมึงดูขนมนี่แซ่บปะแซ่บอ่ะไอเสียหน่อนย <c oughs> นองก,กินมึง <c oughs> กินเป็นบ่น <c oughs> กินมึงดูกินให้อายเบิ่งมึงดู <c oughs> มึงหน้าอายจะซื้อมาให้อีกโก้งับเลยแ <c oughs> <c oughs> ซ่บป,ะป,ะป,ะป่ะแซ่บป่ะแซ่บเนาะอยากกินอีกอ่ะนมึงหน้าอายซื้อมาให้ติ๊งเลย เอาบอเอาเนาะขายมะแขงพันกีบสองพันไอหายหาพันเนาะดีเนาะเก้ากันเด้ท่านเอายให้หน่อยเนาะเบื้อหลังเนาะตามน้ำอามในมามีแต่เด็กหน่อยเนาะโอเคเกับกันเนอะเก้ากันเน่านั่งเนอะเก้ากันนั่นหน่อย ก็โอเคโอเคเนาะพี่น้องเนาะก็คือเป็นบรรยากาศในการเดินทางอ่าไปเห็ุภารกิจของเฮาเนาะก็มาแวะข้างทางเนาะพี่น้องเนาะกัเห็นแต่เล็กน้อยขายเครื่องปลาของโดงเนาะบางคนก็หากัะมาบางคนก็ขายอย่างใจตอนเศร้าบางคนก็ได้ขายบางคนก็บ่ได้ขายเนาะก็เป็นตาไอ้ตูนเพิ่อนเด็กน้อยเนาะเข้าปลาไปซอกหาหนอหานางเนาะมาขายกัได้มือสิบพันสิบห้าพันเนาะบางคนขายลายได้ลายก็ได้ลายเนาะก็โอเคพี่น้องก็บ่มีหยังย่ายคลิปนี้ก็เอามาตอดมาฟัก พี่น้องได้ส้มน้ำกันน้ำกันนาะบรรยากาศตอนแรงๆที่ว่า,าเด็กน้อยกำลังขายเครื่องอยู่แคมทางด้วยแคมถนนน้นนองนะก็จะประมาณนี้พี่น้องก็อโอเคพี่น้องสบายดี